ครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับประกบวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มีหนึ่งคู่มาฝากครับเป็นคู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์กับไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมเกมนี้ยูเลียนนาเกลสมันนะครับ กุนซือของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ได้มาเจอทีมเก่าตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าเคยคุมฮอฟเฟนไฮม์มาก่อน นะครับ ทำฮอฟเฟนไฮม์ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมพาฮอฟเฟนไฮม์ไปเล่นบอลยุโรปได้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับกุนซือหนุ่มรายนี้นะครับผมก็ เขาเรียกว่าปลุกปั้นหรือว่าแจ้งเกิดจากฮอฟเฟนไฮม์มาเลยทีเดียวนะครับที่มีทุกวันนี้ได้ก็อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งก็มาจากฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยแหละครับ แต่วันนี้ครับต้องพาเสือใต้ พาทีมใหม่มาเจอทีมเก่านะครับผม ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเหนือกว่าถึงหนึ่งลูกบวกบวก <laughs> นะครับหนึ่งสเต็ปเน้นๆต้องมีนะครับและถ้าจะให้ชัวร์ต้องได้สองด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ชนะหนึ่งลูกมันก็ยังไม่สนุกไม่อิ่มท้องเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ ก็รอดอกที่สองดีกว่านะครับยังไงเสือใต้น่าจะ มีสิทธิ์บุกชนะได้นะครับหลังจากที่ฟอร์มกำลังดีครับช่วงนี้หลังจากเกมล่าสุดในบุนเดสลีกาก็เพิ่งถล่ม ไฟรบวกมาห้าประตูต่อศูนย์ด้วยยังไงวันนี้อยู่ทาง ไบเยิร์นมิวนิก น่าจะสนุกกว่าทางเจ้าถิ่นค่อนข้างแน่ครับชี้ไปที่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเลยครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเชชั่นทีเดียวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ